นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เจริญพรคนไม่โชค เขามาทำไมหวยก็ไม่เข้า
โอ้ยพระอาจารย์ครับหวยมันกับนี้เขาไม่รู้เป็นธรรมดาเพราะเขายังได้26ไหมครับพระอาจารย์
หวยสองหัวมันบอกตั้งวันก่อนนี่มันเกี่ยวกันยัง
<laughs>
ไม่ได้บอกงวดนี่เนาะ
กะตอนเศร้าคลิปที่ลงไปวันที่
แต่ว่าก็ได้ย้ำนี่เนาะ
16 ผมเอาลงไปเพราะมันเป็นรู้สึกตะงิดตะงิดไหมครับว่าเลขปูปลาขาวนะ มันเสียน้ำก้น ก็เลยเอาลงให้ FC เพิ่นเบิ่งแต่ว่าผู้เพิ่นจับน้ำก็ถือกันอยู่ดิครับ
ถืออยู่
มีผู้ถือน้ำอยู่ นะครับแต่วันหน่อยครับเพราะว่าเลข2662คนบ่มักงวดนี้จะเป็นหยัง หลายๆสำนักที่เขางวดนี้ก็62เต็มๆบ่มี26เลย
แต่ว่าอันเราเรื่องของปูบักขาวนั่นเด้อ ที่มันท่านออก802
802ที่มันบ่ออกงวดที่ผ่านมานี่มันบ่ครับ
เห็นบอกมันน้ำกลนออกน้ำกลนออก
ออกน้ำก้นเลขปูปะขาวออกน้ำก้น
พอเป็นเศร้ามากแล้วเลย ปูบ่มาเลยปูบักขาว
ปูปะขาวว่ามาแล้วมันบ่ครับเพิ่นไปจำศีลแล้ว
ไปแล้ว
งวดนั้น872 3ตัวตรงๆออกน้ำก้นคือกัน โอ้จังไดเนาะสนอกคือแม่นเพิ่นสิให้ใบงวดหน้าบ่802นี่ซั่นดิผมก็ เอาวันนี้ปู่ตาปะขาวมาสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ครับอาจารย์
นั่นแหละ เอาแต่ปูใหญ่นี่แล้ว
ฮะ
เอาแต่ปูพุ่มอยู่นี่แล้ว
โอ้ยกำแพงสิแล้วบ่เนาะถ้าเป็นจังซี่เนาะ
แล้วเป็นยังสิบ่แล้ว เป็นยังมันสิบ่แล้วเลย
อันกอไผ่อยู่หน้าผมมีหลายอยู่ครับอาจารย์เอา
ก็นั่นแหละก็บ่แล้วก็ตัดมา
<laughs> เอาไผ่นั่นล่ะเอา
แต่ว่าบ่แล้วเราเขา
มาเห็นห้าวล้อม
ในพรรษานี่เพราะว่า มันต้องภาพฝนแน่นนะมันก็ได้บ่อยากเฮ็ด
ครับ
ถ้ากับเมื่อตะละว่าเงินก็ได้ เงิน ที่เพิ่นรวมน้ำน่ะ
ครับ
มาตะละ
โอ้ งบประมาณก็แสดงว่ากะ
ได้สองขาง
ได้สองทาง ได้อีกทางหนึ่ง
กับหิน กับลงหินกับวัดนี่ละ
กับลงหิน
เรียบร้อย
เอากะ จังไรก็สิต้องอาศัยบุญบารมีอาศัยบารมีน้ำปูนี่แล้ว
แบบนี้ เมื่อคืนปูมา มายืนขึงมาเข่งคึมสี่มาตั้งเฮา
ปูผู้ใหญ่เฮาเนี่ย
แบบนี้เพิ่นก็เลยว่าเอา ไปให้มันรู้ว่าซั่น เอาไข่มาให้หน่อย
แน่
เอาไข่มาให้ถ้ามันซื้อว่าถือบอกมันทุบหัวมันรถว่าซั่น ทำนี่แหละ
เอาใครมาให้ คำมันซื้อบ่ถือบอกทุบหัว สิซื้อถือจังไดปู่บ่บอกตัวเลขแหม
เอา จักแล้ววันนี้เพิ่นวางซั่นเด้
โอ้ยจังไดเนาะบาดนี้ คันซื้อบ่ถือบอกมันทุบหัวมันโลดคันสิว่า05มันก็คือสิมานำแท้ครับพระอาจารย์
30มาเร็วบ่มารู้บ่
งวดก่อนออก05งวดนี้ออก530
นั่นแหละ มันมาติดกันบ่ซั่นมันบางวดสิบ่
สิมา05อีกสมอ
เอา30น่ะ03มันมาบางวดมา3งวดหรอ เพราะว่านายกท่านได้ ค่านายกที่30เป็นบ่ ออกแต่30 30อยู่นี่
ศูนย์มายังไงเลยทีครับอาจารย์
ศูนย์มากินเอาไข่มาให้เราก็ว่าเอาให้เอาไปมัน ถ้ามันซื้อบ่ถือให้มันทุบหัวมัน
โอ้
บ่ได้ดิงวดนี้ว่าเว้าสงสัยจะไปออดรอดดิ
ครับ เฮ็ดจังไดเนาะผมสิตีจังไดล่ะบัดนี้ครับอาจารย์
เออจะไปตีตอนนี้มันสลอ มึงจักว่าตีตัวใด ไป FC เอาหูจักมาแล้วแล้วนี่คันว่าลักษณะนี่ ทำเป็นลีลาหลายคนมีโชค ผมจะตียังไงน้อตี
แม่นบ่ครับอาจารย์จังซั่นบ่
เอ้ามันก็ยังสั้นตัว มันก็เคยมีประวัติแล้วเนี่ย
แค่มีประวัติแล้วติ05นี่บ่ครับอาจารย์
ตัก เดียวตัว แต่ว่าเอามาลักษณะนี้มันเคยเป็นสองงวดแล้วดิล่ะ
ใคร
นั่นบ่ล่ะ งวดแรกไอ้ดีเห็นบ่งวดแรกไอ้ดีพุ่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวมาใครหน่อยนึงเลยว่าซื้อบ่ถึงทุกงวดเจ้าของเขาบ่ได้ฮอด500,000ขึ้นมาแยกขึ้นมาวัดนี้อีกนะ
ครับ
งวดสองใครไปทุบหัวมันด้วยนะ จำได้บ่ เอ้า
เอาบาทนี่ใครมาอีกแล้วครับมาทุบหัวแล้วบาทนี่ ศูนย์ละไปถ้าใครนี่
จำนั่น
แต่ว่า FC เพิ่นก็โอ้ยแอดบอกปู่แน่เพิ่นปวดเพิ่นผายแน่หลายงวดเจ็บมาหลายงวดแล้วนี่ก็สิเป็นจังซี่สิเฮ็ดจังได๋กำพงกำแพงเฮาก็สิบ่แล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็สามงวด
บอกพระอาจารย์ ไปบอกไปก้าวปู่ดีๆแน่ว่าซั่น มันต้องมีหยังสักอย่างล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่ใครก็ไม่มากสันละ
ต้องมีหยังสักอย่างล่ะ เลขปู่ก็เลยบ่เข้าว่าซั่น
หลังเดือนนี้แหละหลังงวดนี้แหละ เพราะว่าเขาพรรษาแล้วเพราะว่าสัญญาคนนี้เขาพรรษา
ครับ
นั่นแหละ เขาหยิบแต่งของถวายดอกไม้วัวไปเฮ็ดให้ปู นะทั้งหมดเช้าแล้วพี่คือวางกันคือในตู้เย็นอยู่ไปจัดการในเพื่อนละหมื่น โอ้ยว่าจังเลย ไปเปิดบ้างในตู้เย็นมึงดูขอรอที่ดอกไม้ มันมาบ่ถือกันมันคนมีโศกมันมาปากกันมันนั่นว่าเฮ็ดให้มันบ่เฮ็ด
เอาอีกแล้วพระอาจารย์โยนมาหาคนไม่โชคนี่ละ
แม่นตัวรับปากแล้วไม่ต้องเฮ็ดหรอกพี่คือวางซั่น เริ่มไปแล้วเริ่มไปเป็นว่า
ครับ พระอาจารย์คือว่าสิสวดไส้ให้ปู่ฟังคือบ่สวดไส้
เอาสงเขาพรรษาเขาพรรษา
เข้าพรรษาบ่ครับ นี่แล้วปู่เพิ่นถ้าฟังสวดไส้น้ำพระอาจารย์นี่แล้ว
เพราะว่ารับปาก คนเขาพรรษา เพราะช่วงนี้มันได้ไปดูคน
ไปใส่ครับ
บ่ท่านได้แน่นอนอยู่เลย ว่า จารย์มหาการป้ากระโตมาส่วนไปเล่า
ครับ
จารย์เล่สั่งลุยกระโตมาส่วนไปเล่า
เพิ่นจะไปวันที่เท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
ที่20
วันที่20
ไปที่20
วันนี้วันที่
7
17ไปจักมือครับไปครับ
ไปหามือ
ไปหามือ
ไปก้อนเขาพรรษานะก้อนเขาพรรษาก็กลับสิกลับมาก้อนเขาพรรษานะ
ครับ
ถ้าไปนี่ถ้าไป
ครับ
แล้วนี่ก็บ่รับปากคนนี้เป็นตะกี้รับปากว่าติไปแล้วบัดนี้ก็ จังไงบุบัดนี้ก็เพิ่นได้ส่งมาอีกเมื่อวานนี่
ครับผม
บัดนี้มื้อนี้เนี่ย มันอาจารย์เลยสั่งเลยโทรมา
อาจารย์ก็ยังพอตัดสินใจว่าจะไปกับเพิ่นบ่ ครับ เอาแต่ว่าพระอาจารย์ครับ
มา
งวดนี้ผมเปลี่ยนต้นแล้วเด้
เนาะเราจะสิเปลี่ยนแล้ว
<laughs> ต้นเก่าหันบ่หมานแหม ไอ้ตะเกาเคยหมานกับต้นนี่นี่ต้นโพธิ์ทองนี่เคยหมาน
งาน งานเนี่ย
มานี่ตั้งแต่เปลี่ยนต้นนั่นมาสองงวดมานี่ สามงวดแล้วแหม
บ่เปลี่ยนได้สิ
ครับ บ่มาเลย แปลกคือกัน
ว่าจะเป็นน้ำพระอาจารย์น้ำพระอาจารย์สิ มันน้ำจะของเปลี่ยน
เอากะคือสิเว้าไปสั่นล่ะครับอาจารย์คือสิบ่เกี่ยวกันดอกผมว่า เอาจังไหนกะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับ แต่ว่าจังไหนกะตกเก่าเลขตกเก่างวดที่ผ่านมานี่ จังไหนกะอย่าลืมนะครับเด้อให้เร่งๆไว้แน่ เพราะว่าเลขปูปลาขาว มักมานำก้น คือจังเพิ่นให้ไว้งวด1กรกฎาคมเนี่ยผมเอาลงให้เบิ่งเมื่อวานนี่ เนี่ยเพราะว่าผมตังงิดกับเลข2662เนี่ยครับกับ07นี่ สองคู่เนี่ย26กับ07เนี่ยผมก็เลยเอาลงซั่นดิ นะครับก็เลยเอาลงเบิ่งก็ออกอีหลี26
แต่มันต่อสำคัญมาแล้วแหละ
ครับมานี่ ของปูตกเก้าหัน ใช่ละ
802
นี่นะครับเนาะตัวเก่าของปูปะขาว เอามีเลข16 16กับ02นี่แหละ กับล่องเบิ่งว่าสิเป็นจังไดแต่ว่านี่ก็เป็นตัวเก่าของเพิ่นคือเก่าเด้ครับนี่เห็นบ่นี่509นี่05แต่ว่าปกติถ้าไข่มากนี่ศูนย์มาก
คันทุบมากคันทุบหัวครับ
ถ้าทุบหัวนี่แห้งมากตัวเดียวเลย แต่ว่างวดนี้ปู่บอกว่าค่าซื้อบ่ถือ ให้มันเอาไปทุบหัว
ทุบหัวเจ้าของ
ทุบหัว ทุบหัวเจ้าของบ่ครับ
มีทุบหัวไผ่จังเนี่ย
<laughs> เอา เม็ดเดียว05ปูศูนย์มาอย่างแห้งครับให้เอาไข่มาให้คนมีโชค เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้คนมีโชคหรอกเพิ่นว่าเอาไปให้มัน
อืม
นะครับเอาให้มันถ้ามันซื้อบ่ถือ ให้มันเอาไข่ทุบหัว ลองเบิ่งเพราะว่าปีที่แล้วที่เขาดีๆนี่ มีแต่ไข่ <laughs> เอาโอเคครับผมอาจารย์ครับ
มันก็มีหลายมันก็นี่แหละ
กับประมาณนี้เนาะฝันพระอาจารย์กับฝันสั้นๆนะครับ
มันนี่ย่านมันเท่านี้แหละ
อย่าฟ้าว่าจังสั้นครับพระอาจารย์
ย่านเอาเบิ่งลักษณะแล้ว ลักษณะอาการแล้ว
เอาจังไหนก็สิมีความเคลื่อนไหวเรื่อยๆอยู่ดอกครับเดี๋ยวจังไหนผมก็สิเอามาถามพระอาจารย์เรื่อยๆอยู่ครับผม
มาเรื่อยๆก็ยังหรอก
ครับ